สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเขียวนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้เขียวด้วยนะครับ คือจะบอกว่าทุกคนเขียวเห็น คนลาวนะครับ ไปในงาน หม่ำกับหม่ำ Food fair นะครับ อยู่ที่สปปลาวนะครับ ทุกคนอยู่ในห้างพาร์คซัน ในเวียงจันทน์นะครับ ทุกคนคนเวียงจันทน์แห่แบบไป ไปชิมอาหารไทยอ่ะทุกคน งานนี้พี่หม่ำนะครับ เป็น เจ้าภาพงานนะครับ ทุกคนคือพี่หม่ำจกมกนะครับ แบบเป็นดาราและนักแสดงตลกนะครับ ทุกคนซึ่ง คนลาวก็ให้ความสนใจนะครับ ยิ่งเป็น ดาราไปขายเนี่ย คนลาวยิ่งให้ความสนใจ เพราะว่าเราก็ เสพในสื่อโซเชียลของไทยมากนะครับ ทุกคนไม่แปลกเลยที่ว่าคนลาวเนี่ย จะไปชิมอาหารของของไทยนะครับ คนลาวก็ชอบชิมอาหารไทยชอบกินอาหารไทยนะครับ ทุกคน เวลาเห็นคนลาวก็ชอบแต่ก่อนเนาะคนลาวก็ชอบแบบว่ามาเที่ยวไทยเยอะมากๆนะครับ ทุกคน แบบมาเที่ยวแบบมากินมาเที่ยวนะครับ บางคนคนลาวจะจะรู้อาหารไทยดีนะครับ บางคนเขาจะรู้ดีมากๆ เพราะว่า เขามาไทยบ่อยนะครับ ทุกคน พอมันได้จัดอ่า งานแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ทุกคนงานชื่อว่าหม่ำกับหม่ำ Food fair นะครับ ทุกคนซึ่งจัดอยู่ที่ห้างพาร์คซัน ในนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ คนเวียงจันทน์ไป กินเยอะมากๆ ทุกคนคนแบบว่าอึ้งน่ะดูแบบว่า เฮ้ย นี่มันเป็นแบบว่าดาราแบบคนไทยมาเลยนะแบบ ทำไมคนลาวมาที่นี่กันหมดเลยเหรอแบบ คือมันไม่มีงานที่แบบมันมันน้อยมากนะครับทุกคนที่แบบจะมีงานแบบนี้เกิดขึ้นในที่ลาวอ่ะ แต่ที่ไทยเนี่ยมันจะอาจเป็นเรื่องปกติเนาะแต่ว่าที่ลาวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่แบบ แปลกใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบตื่นเต้นสำหรับคนลาวมากๆ เห็นแบบนี้แล้วก็แบบเราก็แบบอยากไปนะ ถ้าเราอยู่ประเทศลาวเนี่ยเราคิดว่า เราคงอยากไปสักครั้งหนึ่งอ่ะ เพราะว่ามันมีอาหารไทยหลากหลายเมนูทุกคน นะครับหม่ำจกมกเขาก็ไปเปิดบูธแบบ ขายนู่นขายอาหารนะครับ ทุกคนขายอาหารขายเสื้อเสื้อของ หม่ำเขาทำเองนะครับ ทุกคนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่า บางคนไปแล้วก็ได้ไปได้ไปชิมอาหารอร่อยๆนะครับ ทุกคนบางคนก็แบบว่า ไป ไปแล้วไปเจอดาราไปถ่ายรูปกับดาราอะไรประมาณเนี้ยบางคนก็แบบไม่ไม่ได้ไปชิมหรอกไม่ได้ไปกินอาหารทุกคนไม่ได้ไปซื้ออาหาร ไม่ได้ไปช้อปปิ้งอาหาร แต่ว่าไปถ่ายรูปกับดารานะครับ ทุกคน คือ ที่นั่นน่ะ เราคิดว่า เขาจะจ่ายเงินยังไงนะครับทุกคน คือเขียวดูแล้วเขาให้มีสแกนนะครับทุกคน เป็นธนาคารลาว ธนาคารไทยก็สามารถสแกนจ่ายได้ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบทึ่งมากๆทุกคน คือแบบว่าเฮ้ยทั้งธนาคารไทยธนาคารลาวสามารถสแกนได้ด้วยกันเลยเหรอแบบมันเป็นอะไรที่แบบ เทคโนโลยีที่แบบก้าวหน้ามากๆทุกคน คือเราเห็นแล้วแบบเราเราทึ่งนะครับในในส่วนนี้นะครับทุกคน คือสำหรับราคานะครับ ราคา อาหาร คือจะบอกว่าเศรษฐกิจเราช่วงนี้มันก็เป็นช่วงฟื้นตัวเนาะมันไม่ถึงขั้นว่าดีอะไรมากทุกคน มันไม่ถึงขั้นว่าดีอะไรมากแล้ว ค่าครองชีพมันก็สูงอยู่แล้วอะ คือคนลาวอาจจะคิดว่ามันแพงนะครับ แต่ที่จริงมันไม่ได้แพงมันก็เป็นราคาปกติของ ประเทศไทยนะครับ มันก็เป็นราคาเดียวกันกับอยู่ประเทศไทยเลยแหละนะครับ แต่ว่า พอไปเป็นเงินกีบแล้วอะนะครับ มันมันรู้สึกเหมือนว่ามันแพงสำหรับคนลาวนะครับทุกคน อันนี้เป็นความรู้สึกของคนลาวนะครับทุกคน มันเป็นสิ่งที่ คนลาวก็ตื่นตาตื่นใจอยากไปเจอดาราอยากไปเที่ยวนะทุกคน ไปไปได้นะครับทุกคนที่ห้างห้างพักสั้น นะครับใกล้ๆกับเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นั่นแหละนะครับเวียงเทียนเซ็นเตอร์นะครับทุกคนคือ งานนี้เขาจัดวันที่สิบแปด นะครับวันที่สิบแปด มีนาคมถึงวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนี้นะครับทุกคน ห้าวันเต็มๆเลยนะครับทุกคน ใครที่แบบสะดวกก็สามารถไปได้นะครับใครที่อยู่ประเทศลาวเนี่ยไปได้เลยนะครับทุกคนคืองานเนี้ย มีแต่คุ้มนะครับทุกคนไปแล้วได้ไปเจอดาราได้ไปเจอแบบ นักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงของไทยเนาะคนลาวก็เสพสื่อไทยมากๆก็เลยไม่แปลกที่แบบว่าคนลาวจะ ชื่นชอบชอบอาหารไทยเนี่ยเหมือนคนไทยนะครับทุกคนจะบอกว่าลาวกับไทยเนี่ยมันคล้ายๆกันหลายอย่างนะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการพูดจาการจา วัฒนธรรมอะไรต่างๆนะครับ จะบอกว่าอาหารลาวกับอาหารอีสานคล้ายๆกันเลยอันเดียวกันเลยทุกคน นะครับ มันเป็นสิ่งที่คล้ายกันมากแล้วก็เหมือนกัน บางอย่างนะครับจนเหมือนจนเออเหมือนว่าแบบเป็นบ้านเหมือนว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันจริงๆนะครับทุกคน คือ อาหารอีสานกับอาหารลาวเนี่ยเหมือนกันบางบางเมนูเหมือนกันเลย เออไม่ใช่บางเมนูสิทุกคนเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันแต่ต่างอยู่ที่รสชาติอาหาร นะครับทุกคนต่างที่รสชาติอาหาร คือคนลาวเนี่ยเขาอาจจะแบบกินแบบว่า อ่า ไม่มันไม่ไม่เลี่ยนอะไรประมาณนี้แต่ จะหวานไม่หวานมากนะครับคนลาวจะกินแบบนั้นแต่ถ้าเป็น คนไทยกินรสชาติของคนไทยก็ออกแบบหวานๆนะครับทุกคน ออกหวานๆมันๆอะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าคนลาวไม่นะครับทุกคน รสชาติมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับทุกคน อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่แบบเขียวได้เอานำเอามาเล่ามาให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของเขียวตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับ หวังว่าทุกคนคงสนุกแล้วก็ได้ความรู้ดีๆนะครับ จากคลิปของเขียวนะครับ ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เขียวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ